สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำสามชั้นต้มผัดพริกแห้งค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่กาญจน์จะเสียงแห้งไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่กาญจน์เป็นหวัดค่ะ เพื่อพี่กาญจน์เสียเวลาในการรับชมคลิปพี่กาญจน์ก็ได้เตรียม วัตถุดิบและเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆ ก็มีนะคะ สามชั้นต้มนะคะ ประมาณ 700 กรัมค่ะ พี่กาญจน์ได้ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกขี้หนูแห้งนะคะ ประมาณ 20-30 เม็ดนะคะ แล้วก็กระเทียมจีนประมาณ 1 หัวใหญ่ค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นต้นหอมซอยนะคะ ประมาณ 3-4 ต้นนะคะ ตามด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส 1 ช้อนชานะคะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะสำหรับที่จะทำสามชั้น ต้มนะคะ ผัดพริกแห้งของเราก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็เอาครกมาเลยค่ะ กระเทียมใส่นะคะจัดการโขลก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 นะคะ ให้แหลกนะคะ พอแหลกได้ที่นะ สักนิดสักหน่อย เดี๋ยวเราก็ใส่ พริกขี้หนูแห้งลงไปตำให้เข้ากันค่ะ เราจะตำพริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมเนี่ยไม่แหลกละเอียดนะคะ เอาพอหยาบๆพอแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัดกัน ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ พี่กาญจน์เป็นหวัดอย่างแรงเลย แต่ว่า กลัวไม่มีคลิปลง เพื่อนๆไม่ได้ดูคลิปของพี่กาญจน์ พี่กาญจน์ก็เลยต้อง เสียงแห้งก็ทนเอาหน่อยเนาะ แต่ของพี่กาญจน์นี่อร่อยทุกเมนูค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็เอาน้ำมันนะ ใส่ในกระทะรอให้ร้อนสักครู่ น้ำมันก็ใช้ประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนก่อนนะคะ เราก็เอาพริก กับกระเทียมที่เราตำไว้เมื่อครู่เนี่ยลงผัดนะคะ ให้เข้ากัน ตอนนี้เราก็จัดการผัดพริกกับกระเทียมนะคะ ให้สุกหอมก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่หมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใช้ไฟแรงนี่เดี๋ยว พริกจะไหม้ก่อนสุก ก่อนกระเทียมสุก เราต้องใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะ <coughs> เมื่อผัดสุกได้ที่แล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นต้มของเราลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ ใส่น้ำล้างในครกสักนิดสักหน่อยนะคะ ให้มีน้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิก ใส่เลยค่ะ ซอส น้ำมันหอยหรือซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันเลยค่ะ สามชั้นนะคะ เวลาเราซื้อมานะคะ ล้างสัก 2-3 น้ำ คือล้างด้วยเกลือป่นนะคะ แล้วเราก็ต้มนะคะ ต้มให้เขาเปื่อย อาจจะใช้เวลาต้มก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ พอเปื่อยเสร็จแล้วก็เราก็พอเย็นเราก็เอา ขึ้นมาหั่นนะคะ ใส่เลยค่ะ ต้นหอมค่ะ เห็นไหมคะ ผัดง่ายๆนะคะ ใช้เวลาไม่นาน ถ้าเราเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ พอเราใส่ต้นหอมผัดไปผัดมานะคะ ให้ต้นหอมเขาสุก ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ สามชั้นของเราก็นุ่มมาก เหมือนละลายในปากเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูสายมันของเราก็มาแล้วค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ สามชั้นต้มผัดพริกแห้งของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ